ปริมาณการปลูกฝิ่นที่ลดน้อยลงอย่างเห็นได้ชัดในช่วงที่ผ่านมาเป็นเครื่องยืนยันผลสำเร็จของโครงการหลวงได้เป็นอย่างดี บัดนี้ทุ่งดอกฝิ่นได้แปรเปลี่ยนเป็นแปลงผลิตพืชเมืองหนาว ที่ให้ผลตอบแทนชาวเขาได้ดียิ่งกว่าฝิ่น และไม่มีปัญหาการตลาด เนื่องจากโครงการหลวงเป็นผู้ดำเนินการด้านการตลาดให้ ทุกๆวัน รถจากโครงการหลวงจะออกไปตระเวนรับผลผลิตของชาวเขาจากสถานีวิจัยและศูนย์พัฒนาต่างๆที่กระจายอยู่ตามดอยอันธุรกันดารในจังหวัดเชียงใหม่ เชียงรายแม่ฮ่องสอนและลำพูน โครงการหลวงได้นำวิทยาการหลังการเก็บเกี่ยวมาใช้อย่างได้ผล มีห้องลดอุณหภูมิในพื้นที่เพื่อรักษาคุณภาพของผลผลิตให้ใหม่และสดอยู่เสมอจนกว่ารถห้องเย็นจะขนส่งต่อไป มีการตรวจสอบ และคัดคุณภาพก่อนบรรจุหีบห่อเพื่อให้มั่นใจว่าผลผลิตเป็นไปตามมาตรฐานและความต้องการของตลาด